ค่ะสวัสดีค่ะ 5 นาทีคุยกับคุณหมอปริ้นซ์สุวรรณภูมิวันนี้นะคะ เนื่องในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะวันพิเศษมากๆวันแห่งความรักนะคะ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ค่ะ วันนี้ค่ะเราชวนคุยกับคุณหมอนะคะนายแพทย์นพเมศศรีจารุสิทธิ์ค่ะ สูตินารีแพทย์นะคะมะเร็งวิทยานารีเวชนะคะ วันนี้ค่ะคุณหมอเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งปากมดลูกค่ะ ซึ่งมั่นใจแน่ๆค่ะว่าคุณสาวๆหลายๆคนนะคะ ค่อนข้างจะมีความกังวลแล้วก็ยังสงสัยกับเรื่องนี้อยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นแล้วก็การดูแลตัวเองเบื้องต้นอย่างง่ายๆนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะคุณหมอนพเมศค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะ เริ่มคิดว่าผู้หญิงน่าจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งปากมดลูกค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะ คุณหมอคุณหมอคะผู้หญิงทุกคนค่ะ
ครับ
เราจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกหลังจากที่จะเริ่มมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกเลยไหมคะ
ครับก็ตัวมะเร็งปากมดลูกนะครับปัจจุบันเขาบอกว่าเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งนะครับชื่อไวรัส
ค่ะ
HPV นะครับซึ่งเป็นไวรัสที่มีอยู่ในสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้มันชอบไปเกาะอยู่ที่บริเวณปากมดลูกนะครับแล้วก็ไปฝังตัวทำให้เกิดเซลล์ผิดปกติตามมาได้นะครับซึ่งปัจจัยที่ทำให้
อืม ค่ะ อืม
เชื้อเข้าไปง่ายยิ่งขึ้นก็คือว่ามีการมีเพศสัมพันธ์มันมีการสอดใส่เสียดสีบริเวณเยื่อบุผิวใช่ไหมครับมันก็จะทำให้เชื้อเข้าไปได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์ก็จะมีความเสี่ยงในการรับเชื้อตัวนี้แล้วก็เป็นมะเร็งปากมดลูกได้ในอนาคตนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ไม่ว่าจะครั้งแรกหรือว่ากี่ครั้งก็ตามยิ่งมีเยอะก็
ก็
อาจจะมีความเสี่ยงมากขึ้นหรือว่าถ้ามีคู่นอนหลายคนก็จะเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นยิ่งด้วย
โอ้โฮอันนี้คือต้องดูแลตัวเองแล้วก็ต้องระมัดระวังนะคะ ทีนี้ค่ะคำถามต่อไปสุภาพสตรีไทยค่ะเป็นมะเร็งปากมดลูกมากน้อยแค่ไหนในปัจจุบันคะคุณหมอ
ครับก็ ทั่วโลกเลยนะครับมันเป็นมะเร็งที่พบเยอะอันดับที่4ถึง5แล้วแต่ประเทศนะครับก็จะรองจากมะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับแล้วก็พวกมะเร็งทางเดินตับท่อน้ำดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
อืม อือฮึ
นะซึ่งมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็น ปัจจุบันต้องบอกเป็นโรคที่ป้องกันได้
ค่ะ
นะแล้วก็ป้องกันก่อนที่มันจะเป็นมะเร็งได้เราสามารถตรวจเจอก่อนได้
อื
เขาก็จะพยายามลดปริมาณตัวโรคนี้ให้มันหายไปจากโลกใบนี้ให้ได้
ม อื
เป็นข้อกำหนดขององค์การอนามัยโลกเลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยทางประเทศที่พัฒนาแล้วเขาก็จะมีการตรวจคัดกรองเข้าถึงการรักษาเรื่องของสุขภาพได้ดีกว่าประเทศที่ยังกำลังพัฒนานะครับ
ม ค่ะ อืม
ทางโซนอเมริกายุโรปเนี่ย จำนวนตัวคนที่เป็นโรคเนี่ยเกือบจะหมดแล้วน้อยมากๆเลยประมาณ4ในแสนคน
อื
นะครับเจอได้แค่4ในแสนคนแต่ว่าในประเทศไทยล่าสุดเนี่ยประมาณ13กว่าๆในแสนคนนะครับถ้าตีเป็นตัวเลขของปีที่แล้วเนี่ยข้อมูลปี
ม โอ้โห ค่ะ
2022 นะครับก็บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยมีผู้หญิงที่ได้รับคำวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกรายใหม่ 9,000 คนในทั่วประเทศไทยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็มีผู้ที่เสียชีวิตจากมะเร็งปากมดลูกเนี่ยประมาณ 4,500 คนตีถ้วนๆประมาณนี้
อืม
นะครับ
ค่ะทีนี้ค่ะคุณหมอสัญญาณเตือนอันตรายอะไรคะที่ว่าคุณสาวๆจะปล่อยไว้ไม่ได้แล้วต้องรีบมาพบคุณหมอเพื่อตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกค่ะ
ครับ ความจริงตัวมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันเป็นโรคที่เกิดตรงบริเวณปากมดลูกอย่างเดียวเลย
อืม
ถ้ามีอาการแล้วเนี่ยคืออาจจะเป็นเยอะแล้ว
ค่ะ
บางคนถ้ามีเซลล์ผิดปกติเล็กๆน้อยๆเนี่ยอาจจะไม่มีอาการอะไรเลยเป็นภัยเงียบมากๆนะครับถ้าไม่ได้รับการตรวจประจำปีตรวจ
อืม ค่ะ
check up ตามมาตรฐาน
อือหือ
ก็อาจจะหลุดไปได้พอรู้ทีนึงก็คือมีอาการเยอะเลยอาการที่บ่งบอกว่ามีความผิดปกติด้านนี้อาจจะมีเลือดออกกระปิดกระปอยระหว่างรอบเดือนมีเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์นะครับแต่ว่ามีตกขาวผิดปกติตกขาวมีหนองมีตกขาวปนเลือดปนน้ำเหลืองอะไรออกมานะครับหรือว่ามีอาการอย่างอื่นที่เป็นเยอะแล้วก็จะมีพวก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ปัสสาวะมีเลือดปนเนื่องจากก้อนมะเร็งเนี่ยมันไป
อื
กินตัวกระเพาะปัสสาวะหรือว่า
ม ค่ะ
ลามไปลำไส้ก็จะทำให้มีอาการผิดปกติทางขับถ่ายได้เหมือนกันนะครับแต่โดยปกติแล้วถามว่าถ้าเป็นใหม่ๆเนี่ยเริ่มเป็นเลยเนี่ยจะมีอาการเจ็บปวดหรือว่ามีอาการผิดปกติอะไรให้เห็นไหม
อืม อืม
ไม่ทราบเลย
อืม
นอกจากมารับการตรวจคัดกรองประจำปีตรวจ check up ตรวจมะเร็งปากมดลูก
อือหือ
ครับ
งั้นก็ถือว่าการตรวจ check up หรือการตรวจคัดกรองก็คือมีความสำคัญมากๆที่คุณสาวๆจะปล่อยผ่านไม่ได้เลยนะคะทีนี้ค่ะคุณหมอคุณสุภาพสตรีหลายคนค่อนข้างจะมีความกังวลเรื่องเกี่ยวกับการตรวจคัดกรองภายในมากๆค่ะปัจจุบันค่ะเรื่องของการตรวจคัดกรองเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
มีความสำคัญ ครับ
ค่ะ
ก็ถ้าตามมาตรฐานเลยจริงๆเนี่ยการตรวจคัดกรองเซลล์ที่ปากมดลูกเนี่ยก็คือจะเป็นการตรวจภายในแล้วก็ทำการป้ายเซลล์บริเวณปากมดลูกเนี่ยไปส่งห้องแลบเพื่อตรวจเพิ่มเติมให้เขาไปส่องกล้องดูว่ามีเซลล์ผิดปกติไหมที่หน้าตาผิดปกติไปนะครับ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
การตรวจเนี่ยจะมี3ตัวใหญ่ๆเลยนะก็คือ1ก็คือเป็น Pap smear Pap smear นี่มีตั้งแต่สมัยโบราณแล้วมีมานานแล้วเป็นใช้ไม้คล้ายๆไม้ไอติมเป็นก้านไม้นะครับเข้าไปป้ายเซลล์บริเวณปากมดลูกแล้วป้ายลงสไลด์
อื ม ค่ะ อืม อืม
นะครับแล้วก็ไปส่องกล้องทางห้องแลบตรวจดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันที่2ก็คือ ThinPrep ThinPrep จะเป็นการเก็บเซลล์แบบน้ำใส่กระปุก นะครับอันนี้เก็บเซลล์ได้มากกว่าแล้วก็บางคนถ้ามีเลือดออกนิดๆหน่อยๆก็จะแปลผลได้อยู่นะครับ
อืม ค่ะ อืม
ตัวนี้ก็ดีขึ้นระดับหนึ่งนะครับใช่ตัวนี้ก็
พัฒนาขึ้นอีกระดับหนึ่งค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยก็จะ cover ได้อยู่ประมาณ 2 ปีถึง
อืม
3 ปี ต่อการตรวจ1รอบนะครับ
อืม
ส่วนปัจจุบันตัวที่ดีที่สุดเลยคือการตรวจหาเชื้อตัว HPV ที่เป็นสาเหตุของตัวโรคมะเร็งปากมดลูกเลยนะครับถ้าตรวจแล้วปกติดีเขาก็บอกว่าระยะเวลาในการตรวจเนี่ยทุกๆ
อืม
5 ปียังได้เลย
อ๋อค่ะ
นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยถ้าตรวจ เก็บเซลล์มะเร็งปากมดลูกเนี่ยไม่ว่าจะ 2-3 หรือ 5 ปีเนี่ย
อือหือ
ควรจะเช็คตรวจภายในทุกปีเพราะว่าการตรวจมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเก็บเซลล์เนี่ยได้แค่ตรงปากมดลูกอย่างเดียว
ค่ะ อืม
ลักษณะก้อนเนื้อภายในมดลูกหรือว่าก้อนเนื้อรังไข่ได้จากการกดหน้าท้องและการคลำ ดูเพราะฉะนั้นถึงระยะเวลาจะบอกว่าการตรวจมะเร็งปากมดลูก
อืม
2 ปีหรือ 5 ปีก็ตาม
ค่ะ
ควรเช็คตรวจภายในทุกปีอยู่ดี
อื
เพื่อคัดกรองหาพยาธิสภาพอื่นๆที่อยู่ในช่องท้องเช่นก้อนรังไข่ถุงน้ำรังไข่หรือว่าก้อนมดลูกอย่างอื่น
ม ค่ะ
นะครับ
ก็ถือว่าสิ่งที่คุณหมอพูดเนาะเรื่องของการตรวจคัดกรองนะคะทุกๆปีก็มีความสำคัญกับคุณสาวๆทุกคนเลยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะปล่อยผ่านกันไม่ได้ค่ะทีนี้ค่ะคุณหมอทราบว่าตัวของมะเร็งปากมดลูกค่ะมีวัคซีนที่ป้องกันได้ตรงนี้ค่ะในเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะควรเริ่มหรือควรกระทำตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
โอเคครับ
ค่ะ
ก็วัคซีนมะเร็งปากมดลูกก็คือวัคซีนสำหรับเชื้อไวรัส HPV นะครับผมในปัจจุบันก็จะมีหลายตัวมีทั้ง2สายพันธุ์4สายพันธุ์และ9สายพันธุ์นะครับ
ค่ะ
ก็ยิ่งสายพันธุ์เยอะก็สามารถ cover ไปจำนวนเชื้อ
อืม
คือมันมีหลายสายพันธุ์ตัว HPV เป็นชื่อรวมใช่ไหมก็มีสายพันธุ์ย่อยอีกนะครับเป็นตัวเลขแบบ16
ค่ะ
18 31 33อะไรอย่างงี้
อื ม
มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะครับ ก็ปกติเนี่ยจะแนะนำให้ฉีดวัคซีนตั้งแต่อายุ 9 ปีถึง 26 ปี
อืม
ช่วงนี้เป็นช่วงที่สามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้อย่างมากที่สุด เห็นผลมากที่สุด
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะ 9-14 ปีเนี่ยสามารถฉีดแค่ 2 เข็มก็ถือว่า
อืม
cover กระตุ้นภูมิได้แล้วนะครับ แต่ถ้าสมมติอายุเกิน
อืม
14 ปีถึง 26 ปี ช่วงนี้ให้ฉีด 3 เข็มนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าบางคนบอกว่าถ้าอายุเกิน 20 กว่าปีขึ้นไปแล้วเนี่ย 30 ปีเนี่ยฉีดได้ไหม
อืม
ก็ฉีดได้นะครับ แต่ว่าการกระตุ้นภูมิอาจจะไม่ได้ดีเท่าช่วงวัยเด็กวัยรุ่นตอนต้นนะครับ
อืม อืม อืม
ก็ฉีดได้อยู่เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง
อืม
คนไข้ผมบางคนบอกว่าฉันเคยตรวจเจอเซลล์ผิดปกติที่ปากมดลูกแล้ว
อืม
ถามว่าฉีดได้ไหม ก็ฉีดได้คนละส่วนกันว่าสามารถเสริมภูมิคุ้มกันให้ตัวเองได้
อืม อืม
ก็มันก็เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งครับคุณเกศก็คือว่า
ค่ะ
เชื้อไวรัสเนี่ยมันมีอยู่ในสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วเขาบอกว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยที่มีชีวิตมาและเคยมีเพศสัมพันธ์เนี่ย
อืม ค่ะ
ปกติแล้วจะเคยได้รับเชื้อตัวนี้อยู่แล้ว
อืม
แต่ประมาณ 90% เนี่ยร่างกายสามารถกำจัดเชื้อได้เอง ถ้าร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่ดีพอ
อ๋อ ค่ะก็หมายถึงการฉีดวัคซีน
ด้วยแล้วก็คนทั่วไปปกติเนาะแต่ถ้าอีก
ค่ะ อืม
10% ที่เหลือไอ้เชื้อพวกนี้จะเกาะแน่นเกาะลึกแล้วก็เปลี่ยนสืภาพเซลล์เป็นมะเร็งในอนาคตได้แค่
อ ม
10% เท่านั้น
อืม ค่ะ
แต่ว่าคนที่มีความเสี่ยงอื่นๆที่ร่างกายอ่อนแอลงภูมิคุ้มกันไม่ดีนะครับหรือว่ามีโรคอย่างอื่นแทรกซ้อนเช่น
อืม
HIV นะโรคทางภูมิคุ้มกัน
อืม
SLE หรือว่า
ค่ะ
Antiphospholipid syndrome มันโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันทั้งหลายกินยากดภูมิกินสเตียรอยด์
อือหือ
นะครับหรือได้รับสเตียรอยด์ทางอื่นก็ทำให้ภูมิมันอ่อนลงกำจัดเชื้อไม่ได้ก็อาจจะทำให้มะเร็งปากมดลูกเนี่ยมีความเสี่ยงมากขึ้น
อื
ด้วยครับผม
มอันนี้เราก็ต้องระวังนะคะทีนี้ค่ะคุณหมอปัจจุบันค่ะเทคโนโลยีทางการแพทย์ค่อนข้างก้าวหน้าไปมากเรามีวิธีการรักษามะเร็งปากมดลูกอย่างไรบ้างคะ
ครับ เรื่องการรักษาก็อยากจะพูดตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นมะเร็งเลยละกันนะครับเพราะว่าถ้าสมมติเราตรวจ
อืม ค่ะ
check up ประจำปีแล้วเจอเซลล์ผิดปกติแล้วเนี่ยต้องทำยังไงต่อ
อือหือ
ก็ปกติโรคนี้อย่างที่บอกว่ามันสามารถเจอได้ก่อนที่จะเป็นมะเร็งนะครับก็คือเป็นระยะตั้งแต่ก่อนมะเร็ง
อือหือ
ถ้าเจอเซลล์ผิดปกติแล้วเราสามารถส่องกล้องที่ปากมดลูกแล้วตัดชิ้นเนื้อบางส่วนของปากมดลูกออกไปได้
ไปตรวจได้
ใช่ถ้ายังไม่ใช่มะเร็งเนี่ยอย่างมากสุดก็คือตัดคว้านตัวปากมดลูกออกไปเป็นแบบเป็นชิ้น
ค่ะ
แค่ตรงปากมดลูกด้านล่างของมดลูกเฉยๆไม่ต้องถึงกับตัดมดลูกผ่าตัดใหญ่อะไร
อืม อืม
นะครับซึ่งถ้าเจอก่อนจะดีมากเลย
อืม
ตัดที่ปากมดลูกปุ๊บก็คือจบเลย นะครับ
อืม
แล้วก็ติดตามเอานะครับแต่ถ้าเป็นมะเร็งแล้วมะเร็งระยะที่1ของมะเร็งปากมดลูกมันมีการกินเข้าไปในตัวเซลล์มดลูกแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
การผ่าตัดก็เป็นการผ่าตัดใหญ่เปิดหน้าท้องนะครับเพื่อเอามดลูกออกนะครับ
อืม อืมที่เขาเรียกว่าตัดมดลูกไหมคะคุณหมออืม
ใช่ตัดมดลูกแล้วก็ คนที่เป็นมะเร็งจะต้องตัดมากกว่านั้นจะมีการเลาะต่อมน้ำเหลืองที่อุ้งเชิงกรานทั้งสองข้างตัดไขมันช่องท้องอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อือหือ
หรือว่าต้องไปสำรวจดูในช่องท้องว่ามีก้อนอะไรเพิ่มอีกไหมนะครับ
อือหือ
ถ้าเป็นระยะ2ไปปลายขึ้นไปนะมันมีระยะย่อยอีกนะครับนี่พูดโดยรวมแล้วกันนะระยะถ้าระยะ2ขึ้นไปเนี่ยการผ่าตัดอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แล้วด้วยไม่ช่วยอะไรเพราะตัดไปปุ๊บก็ขึ้นมาใหม่แล้วเราจะเป็นการ
อืม ค่ะอืม อืม
รักษาด้วยการให้เคมีบำบัดหรือว่าคีโมที่เราเรียกกัน
อืม คีโมค่ะ
ครับร่วมกับการฉายแสง
อื
นะครับ
ม
ถ้าทางมาตรฐานแล้วให้คีโมกับการฉายแสงแล้วยังเอาไม่อยู่หรือว่า
อืม
รักษาประสิทธิภาพไม่ได้ผลดีก็อาจจะมียาอย่างอื่นที่เข้ามาในปัจจุบันเช่นยาพุ่งเป้าเคยได้ยินไหมยาพุ่งเป้าในพวก targeted therapy นะครับหรือว่า
ค่ะ อืม อ่ายาพุ่งเป้าค่ะคุณหมอ คุณหมอขยายความให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ก็เป็นยาที่ออกฤทธิ์มาให้ กำจัดเซลล์ตัวนั้นโดยตรงอย่างนั้นแล้วกันนะครับออกฤทธิ์กับเซลล์ที่ผิดปกติโดยตรง
อืม อืม
ถ้าคีโมคือเข้าไปกดยับยั้งเซลล์ไม่ให้เซลล์มันโตแต่ว่าระบบอื่นๆของร่างกายจะโดนไปด้วย
ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่ที่ยาพุ่งเป้าจะโฟกัสไปที่ตัวนี้มากกว่าใช้ตามชื่อเขาเลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันก็คือจะมีราคาที่ค่อนข้างจะแพงมากแล้วก็ไม่ได้อยู่ในสิทธิการรักษาอะไรด้วย
ฮะ ตรงประเด็นตรงจุดอย่างเดียวค่ะ อืม อือหือ
นะครับ
อือหือ
ส่วนระยะท้ายๆมันก็จะไม่ค่อยตอบสนองต่อยาไม่ว่ายาอะไรก็ตาม
ค่ะ อือหือ อือหือ
ก็จะไม่ค่อยก็เป็นการรักษาประคับประคองไป
ค่ะ
ครับ
งั้นก็คุณสาวๆนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเริ่มมีอาการผิดปกติ เริ่มมีเลือดออกกระปิดกระปอยหรือประจำเดือนเริ่มมีสีผิดปกตินะคะ รีบมาหาคุณหมอค่ะ มาตรวจคัดกรองหรือว่ามาตรวจภายในกันก่อนนะคะย้ำว่าไม่ต้องกลัวนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ปัจจุบันก็เทคโนโลยีการแพทย์เราเจริญรุดหน้าไปมากๆ ก็ย้ำว่าตรงนี้ไม่ต้องกลัวค่ะ ทีนี้ค่ะคุณหมอคำถามสุดท้ายค่ะวันวาเลนไทน์นะคะ อยากให้คุณหมอฝากอะไรถึงคุณสุภาพสตรีนิดนึงค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการตรวจภายในหรือการดูแลตัวเองค่ะ
ครับ ครับ ก็ความจริงถ้าเรื่องมะเร็งปากมดลูกเนี่ยอยากจะให้มาเช็คสุขภาพประจำปีเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามาตรวจภายในแล้วเก็บเซลล์ไปตรวจเนี่ยยังไงเราก็เจอก่อนที่มันจะกลายเป็นมะเร็งอยู่แล้ว
อืม รู้ก่อนรู้ไวรักษาได้ค่ะ
รู้ก่อนใช่ รักษาได้ดีได้ง่ายกว่าผลการรักษาดีกว่านะครับ
อือหือ
ถ้ารอให้มีอาการแล้วเราค่อยมาเนี่ยบางทีมันอาจจะสายเกินไปใช้คำนั้นละกัน
ค่ะ อือหือ
แต่ถามว่าสายเกินไปก็ยังดีกว่าไม่มาทำไมเลยเพราะมันอาการจะรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็เรื่องออกเลือดออกหรือว่าตกขาวผิดปกติเนี่ยมันมีหลายสาเหตุต้องมาดูก่อนอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ได้
อาอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้
อาจจะเป็นการติดเชื้อการอักเสบหรือเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์หรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็เรื่องของการลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งปากมดลูกนะครับไม่ว่าจะการมีเพศสัมพันธ์อะไรก็ตามเนี่ย ต้องปลอดภัยนะครับมีการป้องกันนะครับไม่ว่าจะกับคู่นอนเราก็ไม่รู้ว่าคู่นอนยังไงกี่คนหรือว่า
อา ค่ะ อือหือ
ยังไงก็ตามเนี่ย การใช้วิธีการป้องกันอย่างถูกวิธีและเหมาะสมเช่นถุงยางอนามัยนะครับต้องใช้อย่างถูกวิธีแล้วก็ถูกต้องรู้วิธีการใช้ที่จริงๆด้วยนะครับ
อา ค่ะ
แล้วก็มาช่วยเรื่องของลดการแพร่เชื้อไม่ว่าเป็นเชื้อไวรัสเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อืม
หรือว่าความเสี่ยงในการรับเชื้อพวกมะเร็งปากมดลูกนี่ก็ได้
อือหือ
นะครับก็อาจจะ ดีขึ้น
อือหือค่ะ
ลดความเสี่ยงในการเกิดพวกเนื้อไม่ดีในร่างกายได้ครับ
ค่ะก็ถือว่าคุณสาวๆนะคะวันนี้ได้รับความรู้กันเต็มอิ่มเลยนะคะจากคุณหมอนะคะนายแพทย์นพเมศศรีจารุสิทธิ์ค่ะก็อย่าลืมนำเคล็ดลับดีๆจากคุณหมอนะคะไปดูแลตัวเองดีกันนะคะคุณสาวๆค่ะค่ะและสำหรับวันนี้นะคะคุยกันกับคุณหมอปริ้นสุวรรณภูมินะคะก็ได้รับความรู้แล้วก็สาระอัดแน่นเต็มอิ่มเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเกดขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณหมอนะคะนายแพทย์นพเมศศรีจารุสิทธิ์ค่ะสูตินรีแพทย์นะคะมะเร็งวิทยานารีเวชนะคะโรงพยาบาล Princ Suvarnabhumi ค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะคะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ